ท่านอาจารย์ฮะเมื่อตอนต้นนะฮะท่านอาจารย์กล่าวว่า นิพพานอยู่ที่ตายก่อนตายเนี่ยนะฮะผมอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยขยายความ ภาวะของการนิพพานอยู่ที่ว่าตายก่อนตายเนี่ยฮะ
นี่มันเป็นธรรมะ ชั้นลึก เป็นเรื่องธรรมะล้วนๆ อาตมาก็ลืมไปแล้วนะว่าได้ยินมาจากใครแต่มันมีคนพูด คนแก่ๆรุ่นก่อนเขาพูด นิพพานอยู่ที่ตายเสียก่อนตาย คือหัวใจพุทธศาสนาทีเดียวแหละ กิเลส ว่าตัวว่าตนนั่นแหละคือกิเลส คือทำให้ไม่นิพพานให้ร้อนเป็นไฟ ถ้ากิเลส ที่ว่าตัวตนดับ มันก็หมดร้อนมันก็เย็นเป็นนิพพาน ที่อย่ารอต่อตายแล้ว จงทำให้กิเลสคือตัวตนหมดไปเสียจากจิตใจก่อนแต่คนนั้นตาย คนนั้นก็จะได้รับนิพพาน คือความเยือกเย็น แห่งจิตใจ ได้รับก่อนแต่ตาย ถ้าเอาตามที่เขาพูดกันว่ารออีกกี่หมื่นชาติแสนชาติตายแล้วตายเล่าตายแล้วตายเล่าจึงจะได้นิพพาน อย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วมัน ก็นานเกินไป เดี๋ยวนี้ที่นี่ ทำให้กิเลสประเภทตัวกูของกูนั่นตายลงไปก่อนตายแล้วนั่นคือนิพพาน นี่แสดงว่าผู้กล่าวนะคนไทยก็ได้ในประเทศไทยนี่คนรุ่นก่อนนะเขากล่าวว่านิพพานอยู่ที่ตายเสียก่อนตาย ถูกต้องที่สุดตรงตามหลักพระพุทธศาสนาที่สุด ทำให้กิเลสประเภทตัวกูของกูที่ยึดถือว่าตัวตนนะหมดไปเสียก่อนร่างกายตาย เขาก็ได้รับนิพพานกับความเยือกเย็นตลอดเวลานานเท่านั้นนะ คือพอกิเลสตัวกูตาย ให้อยู่ไปอีก20 ปีร่างกายจึงตาย เขาก็เสวยสุขจากพระนิพพานนั้นทั้ง20 ปี ขอให้เราหวังอย่างนี้ แล้วก็มีผู้เข้าใจอย่างนี้แล้วด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ จะเข้าใจไม่ได้ คำพูดนั่นไม่เป็นคำพูดของชาวบ้าน งามอยู่ที่ซากผีดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่จริง นิพพานอยู่ที่ตายเสียก่อนตายนะครับพูดอย่างนี้ เฉพาะนิพพานให้ตายเสียก่อนตายนี่ถูกตรงตามหลักหัวใจพุทธศาสนา ในพระบาลีเลย ให้ความยึดถือว่าตัวตนตัวตนของตนนี่หมดไปเสียก่อนแต่ร่างกายตายและนิพพานจะอยู่ที่นั่น ไม่ต้องรอ ต่อตายแล้วหรือว่าชาติอื่นๆหลังจากตาย ไปอีกหลายหลายหมื่นชาติแสนชาติไม่มีประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่มันไม่มีกิเลสนั่นแหละคือนิพพานนะ ไม่มีราคะโทสะโมหะนั่นแหละคือนิพพาน มันสิ้นไปเมื่อใดก็มีนิพพานเมื่อนั้น ท่านพระอรหันต์ทำให้กิเลสสิ้นไปเมื่อใดท่านก็มีนิพพานเมื่อนั้นแล้วก็อยู่ไปจนกว่าร่างกายจะตาย อันนี้เรียกว่านิพพาน คือใต้ตัวกูยึดถือความยึดถือว่าตัวกูใต้เสียก่อนแต่ร่างกายตาย ทุกคน ควรจะมองเห็นควรจะเข้าใจได้และควรจะพยายามทำให้กิเลสประเภทตัวกูของกูหมดเสียก่อนแต่ร่างกายตาย แล้วก็มีความสุข สูงสุดเป็นกำไรตลอดระยะนั้นระยะที่พอตัวกูตายก็เป็นสุขเรื่อยไปจนกว่าร่างกายจะตาย ที่นี่แต่เดี๋ยวนี้ ความหมายมีอย่างนี้เท่านี้